ก็ขอสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ นี่คือภาพล่าสุดนะครับพี่น้อง ตลาดพม่าบางบอน มื้อนี้ตรงกับวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ผมพาพี่พาน้องมาตลาดพม่า นี่ก็คือภาพล่าสุด ก็คือเฮาได้ยินข่าวล่ะพี่น้อง จากสื่อต่างๆ ที่ว่ามีมาเฟียพม่า มาเก่งอยู่ในประเทศไทยเฮา เป็นมาเฟียมาคอยรีดไถชาวพม่านำกันและกะ มาข่มเหงคนไทยนำ มื้อนี้ก็เลยบุกมาถึงทีครับ พามาเบิงตลาดพม่า ก็ถือว่ายังคึกคักคือเก่าอยู่ครับ แต่ว่าคนพม่าที่ปูของขายอยู่ริมทางริมถนนสิหายไปครับ ส่วนมากก็สิมีเป็นร้านแบบนี้ครับ สำหรับตลาดพม่าก็อยู่ที่ถนนเอกชัยบางบอนเด้อพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับตลาดสดบางบอนก็สิมีเสื้อผ้าของกินของใช้อาหารแห้ง อาหารสด ผักผลไม้ ของแปลกๆที่คนไทยเฮาบ่ค่อยรู้จักก็มีครับก็อาหารการกินของเขาเจ้านั่นล่ะครับ วันอาทิตย์เด้อพี่น้องชาวพม่าเพิ่นก็สิมาร่วมกันอยู่นี่ ก็คือเฮาไปอยู่ต่างประเทศนั่นล่ะ ก็อยากไปกินอาหารไทย นี่ก็คือกันครับเขาเจ้าก็มาย่างครับ ส่วนมากก็สิเป็นวันอาทิตย์หลายที่สุด อันวันธรรมดาผมเคยมากะมีร้านของพม่าบ่หลายครับ เปิดคือกันแต่ว่าบ่คึกคักคือวันอาทิตย์มื้อนี้ผมมาตรงกับวันอาทิตย์ครับนี่เฮาเข้ามาย่างกะเหมือนเฮาอยู่ต่างประเทศเลยพี่น้อง เขาเจ้าก็สิพูดคุยกัน ส่วนมากก็มีแต่ชาวเมียนมา ถ้ามาอยู่ในประเทศไทยมาถือกฎถือระเบียบ และก็บ่มาก่อความวุ่นวายให้ประเทศไทยกะบ่ว่ากันครับพี่น้องสำหรับมาเฟียพม่า เจ้าหน้าที่ก็ได้ปราบปรามไปมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ว่าคึกคักคือเก่าบ่ก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง ชาวเมียนมาหรือชาวพม่าเพิ่นก็มาย่างซื้อของหลายอยู่ นี่พี่น้องอาหารการกินเขาเจ้า นี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุด 22 ธันวาคม 2567 ครับ ตลาดพม่าก็เป็นระเบียบขึ้นพี่น้องบ่คือสมัยก่อน สมัยนั้นมันผู้ขายอยู่ทางถนน ติดถนนปูผ้าขายก็มีแต่ชาวพม่ามาปูเต็มอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็จัดระเบียบดี ก็มีแน่อยู่ปูข้างถนนแต่ว่าก็เป็นระเบียบ นี่พี่น้องอาหารการกินเขาเจ้า ชาวเมียนมาก็มาจับจ่ายซื้อข้าวของ มื้อนี้ก็ถือว่ามาเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดครับ ตลาดพม่า บางบอนครับ หลังจากเจ้าหน้าที่ได้กวดขันปราบปรามมาเฟียพม่า นี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุด ผู้ใดมีโอกาสผ่านมาทางบางบอน ก็ลองมาย่างเบิงครับ นี่ก็คืออาหารการกินชาวเมียนมาครับ ที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทย มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
မျိုးစုံလေးတွေရမယ်နော်တမျိုး။